สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาอยู่กับช่องบ่าวเปาสาวนุ่นดั๊มซิ่งค่ะพี่น้องค่ะ มือนี้จะพามาชม บรรยากาศการแล่นดินค่ะ มือนี้ แล่นอยู่บ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ระยะทางไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ พอดีพอดีค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ถึงรถกสิมีการโครงเครงแหน่จักหน่อยนะคะพี่น้องค่ะ <laughs> รถมันโอ้ รถมันก็ตามหลุมเนาะพี่น้องเนาะรถตกหลุมเขาก็สั้นไปน้ำค่ะเขาอยู่ทางทึงเนาะพี่น้องเออโอ้ นะคะ วันนี้มีรถสามคันนะคะ อยู่กับรถบ่าวเปาค่ะ เจ้าเขียวนะคะ เขียวเหนียวซับ <laughs> แล้วก็ มีรถทรานส์ฟอร์เมอร์ของเสี่ยฤทธิ์นะคะ แล้วก็มีรถเถ้าแก่รถอีหยังก็รถเถ้าแก่นะ
สามกษัตริย์
โอ้ยอีหยังก็สามกษัตริย์
ยังเอียงแน่ใจกันมาก
มีอย่างเนี้ย
มิตซูโตโยต้า
ว้า
อิซูซุ
โอ้
สามแม่วันนี้แม่อย่านางเรา
โอ้
แต่ว่าอันยู่บ่อันยู่บ่ทันจะเกียร์ย่ามถอยลงหลุมนี่ สามแม่ก็ได้
นี่
นั่นว่าแล้วคาดกูจะมีปัญหาวะ
รถเสียฤทธิ์นะคะ นี่ ลูกซ้ายนางน้ำอยู่ทางไหนหมดค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้วันเสาร์เออ วันเสาร์ แอนงานอยู่บ้านเฮาเนี่ยเนาะค่ะ ก็ว่าหลายรถดอกค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณห้าร้อยรถ ประมาณนี้แหละค่ะ พอได้ อัน ยังเขาเอิ้นว่างได้ดีพอได้ปนเนาะ
บ่ได้ปนครับถ้วยน้อยถ้วยใหญ่
เออ พอได้ปนถวยหน่อยถวยใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ถึงแล้ว สถานที่เทนะคะ
หลายครับ
เสร็จงานนี่จะก่อยสิพาไปเปลี่ยน
ทำหลายอย่างอยู่เนี่ย
ไปเฮ็ดรถหลายสิ่งหลายอย่างเลยค่ะเพราะว่านี่เพราะว่ามีแต่ ขี่แต่ขี่เนาะพี่น้องค่ะยังบ่มีเวลานั้นเนี่ยมีโอกาสได้จอดอยู่ค่ะ ตกลงกันไว้กับเฒ่าแก่ว่า ผลทางไหนผลกับแมนค่ะ ตกลงกันไว้กับเฒ่าแก่ว่า จบงานแลนงานนี่แล้วเลยสิจอดสอบรถว่าสันกับพี่น้องค่ะ <laughs> อันนั้นกองเชียร์ให้กำลังใจค่ะ อันนี้ ถมทีกองแม่ผู้ซอยเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พากันออกมาอยู่น้ำทงน้ำทาแล้วค่ะพี่น้อง ตะกี้ก็อยู่แต่ในชุมชนเนาะมันแออัดแล้วเฮาก็หรือว่าพบปัญหาน้ำท่วมแน่ก็ต้องมาอยู่โอ้ต้องมาอยู่หม่องที่
ที่บ่าวเป่าก็สิขายสำหรับผู้ใดบ้านใกล้เรือนเคียงอย่างมาซื้อมาเอาเลย
เฮ้ย
ไร่ละแสนไร่ละสามแสนจะไปซื้อแมคโคร
โอ้ย หาเบา
ขายครับขาย ขายครับขาย
คนนะคะพี่น้องคะ ท่านเอง แต่ว่าตอนนี้ได้เกือบร้อยรถแล้วค่ะเรียนสองมือค่ะพี่น้องค่ะรถสามคันในมือละ สี่สิบกว่าเที่ยวอยู่ค่ะมือละสี่สิบเที่ยวเนาะพี่น้องค่ะ ว่าเป็นสี่สิบกว่าดอกตะกี้สี่สิบกว่าอยู่บัดนี้เปลี่ยนใหม่ค่ะ เอามือละสี่สิบเที่ยวคือปิดจ็อบเลยค่ะ
อยากด้วยเนาะ
<laughs> เอาอย่างดอกค่ะมื้อนี้ก็ลงงานสวยสวยค่ะพี่น้องค่ะ
ทีมงานต่ำกันเยอะ
<laughs> มื้อนี้ลงงานเกือบสี่โมงเช้าค่ะ
เมื่อยกระจอดกี่ขั้นกับเศร้า
โอ้แต่สิเฮ็ดไปนะคะพี่น้องค่ะ
เออบ่ได้เฝ้าน้ำพาย
เอ่ออันนี้เจ้าของที่ค่ะคุณมาแจกตัวเองค่ะพี่น้องค่ะ
เสียใหญ่เนาะ
เออ อ่าได้เป็นเวลา เตรียมตัวออกเดินทางได้ไปบ่อดินค่ะพี่น้องค่ะบาทนี่ บ่ไก่เนาะค่ะ นี่อยู่นี่
น้ำมันกับมือละห้าร้อย
มองเอาดิน เอามาเห็นจักเทีย น้ำมันกับว่าเปลืองค่ะมือละหาลอยได้สี่สิบเที่ยวโอ้ สุดจัดเลย
โอ้ย มันสามพันเอาละ
เอาสิว่าได้ป้นอยู่บ่สิว่าว่ากินหมูซะบ่แบบนี้
ปนเนาะอยากปนเนาะว่าอยากว่า
บ่โอ
ช่วงนี้กิน้แตะปน
แมนบ่
กินแตะปนเพราะว่าย่านวันนี้นะครับเถ่าแก้วช่วงนี้กินปนกินมกไปจริงๆนะ
นี่ รถคันนี้สามกษัตริย์ค่ะพี่น้องค่ะ
ตามแม่แหละ
รถเถ่าแก่
แม่โตโย่แม่อีสู้ แม่สู้
แมนบ่
แม่มิดสู้พุ่นแหละ
โอ้หลายสำนักหลายกษัตริย์ นี่นะคะวันนี้ก็อยู่กับ
เนาะ เอาออกจะได้เห็นนี่
รถขุด อ่า โกบิโก้ เอส เค หนึ่งร้อยเท่าไหร่
โอ้โหโก้มากที่
ร้อยเท่าไหร่
ร้อยซาว
ร้อยยี่สิบเด้อพี่น้องค่ะ
ร้อยยี่สิบมากทีขีดสาม
เออ ขีดสามเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้อง ในมือละร้อยยี่สิบเที่ยวค่ะตักดิน
ก็ยังว่าพ่อได้ปน
เหตุงานแบบธรรมดาค่ะเพราะแต่เร่งรีบแม่พี่น้องคะไม่ได้เขียวเกินไป
เออก็เฮ็ดตามสภาพรถเข้าไปนี่ล่ะเฮาบ่ได้เกี่ยวรถ
เออ
เฮามันเป็นห่างใหญ่เฮาห่างน้อยๆมึงเฒ่าแก่ข่อยนี่เกียกขี้ตมเกียกขี้ดินกินไส้แต่ละมื้อมนออกลอกให้ก็เกียดตะหน้า
แมน
นี่มือนี่ต้องบ่เกียกไปทางไหนกูเดี๋ยวจังน้อยก็มาเกียกรถเดินนี่ละ
แมนบ่
อืม
เออค่ะค่ะค่ะ
อย่ามาเล่นใกล้รถไปโคเด้อท่านบอกเมื่อนั้น
บ่
เออ
เอาพูดค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้สาวนุ่นมาให้กำลังใจเบ้าเป่าค่ะแมนอยู่บ่ เอาหันหน้ามาด้วยอยากได้กำลังใจอยู่บ่
มาขัวเอาเงินนะครับกะว่านะ
โอ๊ยเจ้านี่ก็ใส่ลายนะข่อยเด้
น้อยเนี่ยทำใจ
โอ๊ยคุณนะคะพี่น้องทรานฟอร์เมอร์บายเสียฤทธิ์นะคะ ผล
วาสนาสิได้ขี่แคบคือเขาบ่เนาะตัวนี่เนาะ
โอ้ยเคียงกับขี้ไปสักก้อนละเออ ผุดไปแล้ว อุ้ยสดิ้งว่าสันพี่น้องคะเออสติกเกอร์เพิ่นน่ะติดไว้สดิ้งว่าสัน
ใต้ดินประกวดนี่เดี๋ยวนี้
ไปแล้วไปแล้วผุนเบาๆก็สิถอยไปเอาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ซ้ำนี่แหละค่ะเรียนสามคันแต่ปนันก็ได้มาจอดถ่ายอยู่ค่ะพี่น้องเออ
ว่าขันเขามาอีกมือละเจ้าเท่านั้นมือละสิบห้าเท่านั้น อยากจะบอกด้วย
ได้จอดท่าค่ะ ว่าได้ตามรอบเลยนะคะพี่น้องค่ะ
เราแก้ว่าเอาออกมาอีกบ่บ่บ่พอรับแล้วพอแล้วเอาหากินป้องแรงเฮาพอแล้วแกว่า
แม่นบ่
อืม
โอ้ เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็จะฝากไว้ส่ำนี้เนาะเพราะว่า
นะจ๊ะครับผม
มันครบรอบแล้วใส่เวลาแค่หกนาทีเอารวดเร็วบ่
บ่ได้บ่ได้
มื้อนี้มาแล้วบ่มื้อนี้ขณะนี้เดี๋ยวเช็คเที่ยวก่อนขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีเรียนตอน
เก้าโมง
เก้าโมงตอนนี้ได้จักเที่ยวแล้ว
เก้าโมงเก้าโมงสี่สิบ
ตอนนี้ได้จักเที่ยวแล้ว
สี่สิบสองเดี๋ยว
ได้สิบสองเที่ยวโอ้ชื่อว่าสิฮอดสี่สิบเอาฮอดจักโมงเอา
ทุ่มหนึ่งหมดแล้ว
<laughs> เอาปานนั้นเลยวะ
ว้ายบ่ได้ยี่บ่ได้สี่สิบบ่เท่านะมื้อนี่
เออตั้งเป้าไว้ว่าสี่สิบทุกมื้อค่ะบ่ว่าสิแล้วเว้นแล้วค่ำก็สร้างต้องเอาสี่สิบเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
กะคิดง่ายๆเก้าสิบคูณสี่สิบเป็นเงินจักบาทน้ำมันห้าร้อยมันต้องได้กำไรป่านนั้นยังค่อยสิพอใจแต่ละมื้อ
แม่นบ่
แม่น
โอ
คำว่าได้ป่านนั้นนอนบ่หลับกินข้าวบ่แซ่บโลด
้ แม่นบ่
แม่น
ต้องตื่นแต่เช้าพร้อมแม่นบ่ซุมื้อนี้ซุมื้อนี้เริ่มตื่นเช้าค่ะตะกี้อั่น
ต้องตื่นแต่เช้าพร้อม
ตื่นแปดโมงเจ็ดโมงแปดโมง
โอ้ยบ่เจ็ดโมงแปดโมงนั้นตื่นแต่เช้าไปแล้วก็ได้กำไรมาพันสองพันก็มันก็อยากเรียน
ทุกมื้อนี้ตื่นนั่นน่ะจักโมงก่อน
ไม่ตีตีห้า
ตีห้า เออตีห้าหกโมงแม่นะคะพี่น้องคะอ่ะให้บ่าวเปาปิดคลิปค่ะบาทนี่
หกโมง ครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงซ้ำนี้พี่น้อง
เออ
นะครับ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งหยังสัมภาษณ์อีหยังจังค่อยเบิ่งอีกใน อี พี หน้าครับ
บ่
สำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนะพี่น้องค่ะคุณนี่นี่เห็นบ่พี่น้องคะบ่าวเปาว่าเนี่ยออกไปอยู่สวัสดีแล้วส้มอีกนิดนึง <laughs> อ่านบ่าวเปาว่าเนี่ยออกอยู่นะคะพี่น้องคะพุ่นรถเถาแก่เขามาอีกแล้วมันไหนมารอคือเก่าค่ะเดี๋ยวพุ่นก็ได้มาจอดถ่าคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะอ่ะ พุ่นใจบ้านในเต็มอยู่ค่ะพุ่นเดี๋ยวรอชม อี พี หน้านะคะสำหรับ อี พี นี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ